สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปแต่ค่ะ FC สุขุสุขคนคือเก่าหั่นละเนาะ เจอกันในช่วง เย็น โอ้ยเห็นบ่ ยายบนไปเก็บผลไม้มาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ หมากอันนี้ถ้ามันเริ่มแตกๆจังซี่คือเราเก็บได้เลยนะคะมันแก่แล้วนะคะทุกคน มันแก่แล้วถ้ามัน เป็นสีแตกๆแบบนี้เราก็คือต้องเก็บอันนี้เป็นหมากเพลอน เป็นหมากเพลอน นี่เป็นแอปเปิลแอปเปิลทูสีเขียวอันนี้มันสุกดอก แต่ว่าเริ่มแล้ว รสชาติเริ่มจะออก หวานมีเปรี้ยวนิดนึง อมเปรี้ยวอมหวาน บัดนี้อันนี้เป็น คือบักทันเนาะคือบักทันสามรสบ้านเฮาบ่พี่น้องบ่า ยายบงก็กินตังกินอิ่มกินอิ่มปันเข่าดีเดี๋ยวนี้ ยายบงมักอย่างนี้มันกรอบ กรอบแล้วก็ มีความแบบว่า หวานกรอบปนเปรี้ยวนิดหนึ่งฮะ พอแย่แล้วมันยังมักกินเลยเนี่ยมันหนับง่าย กรอบขนาด นี่ก็เบิดกินเบิดเป็นหน่วยหนึ่งเหมือนเช้า แต่ก็มากอันนี้อีกกำหนึ่งเขากินแต่ว่ายายบนกินเบิดเมื่อ เนื้อฉ่ำมาก กินเท่าพี่น้องถ้ามันมีกินเนาะจังน้อยมันเบิดหนาเนี่ยก็ไม่ได้กินกลับไปบ้านเขาก็ไม่ได้กินนี่มากอันนี้หาซื้อยากอยู่ในห้าง แพงอยู่จังหาก แต่อยู่สิ่งที่แพงมันอย่างเลย ผลไม้มาจากเมืองไทย หรือมาจากประเทศ นี่อย่างล่ะ อิสราเอลหรืออย่างก็แล้วแต่พวกเป็นไม้ทางเมืองฮ้อน เป็น แก้วมังกร เป็น แตงโมมะม่วง อะโวคาโด แต่บ่ได้มันแพง เมลอนแตงโมพาขายเป็นเครื่องพี่น้อง พาขายเท่าน้อยๆ สำหรับบางคนเขาเจ้าบ่อยากซื้อหลายกินครั้งเดียวจบ ซื้อพ่อกินซื้อพ่อแบบพ่อกินน่ะนะ ก็จะซื้อ เป็นชิ้นมา เอาซื้อหมดหน่วยก็จังเป็นกิโล เป็นแตงโมเป็นเมลอนเป็นอะโวคาโดคาเด บ้านเฮาอะโวคาโดถือคัก วันนี้แพง พ่อใหญ่แล้วซื้อมา มื้อนั้น3หน่วย จักคนดอกยายบลบ่ได้เบิ่งยายบลก็เลยมาปอกแล้วก็ ใส่กับนมผึ้งกินให้พ่อใหญ่กินนำ ปกติแล้วบ่มีผลไม้เจ้าของ ก็สิ ซื้อองุ่น ซื้อบักเนตตาลีนที่ยายบลกินประจำนะ ที่บ้าน ยาย พ่อใหญ่ตั้งแต่ตอนเราอัน หนุ่มๆอยู่คือสิรอเถอะมีรูปบ่เอามาลงให้เบิ่งแน่พะนะ ยายบลก็เลยเห็นนั่นติดอยู่ข้างฝานั่น <laughs> อยู่ฝาตู้เย็นกับอยู่หั่น อันรูปไอ้ รูปนึงอันที่เราอันให้ยายบลไปนั่นเป็นรูปใหญ่เติบเด้อ รูปประมาณ รูปประมาณสิซ้ำอันไหนวะ สิซ้ำนี่บ่ประมาณซ้ำนี่ละวะนี่6 คูณ 6 คูณเท่าใดวะ ประมาณนี้ล่ะ ต้องให้ยายบลไปยายบลจะไปใส่กรอบไว้อยู่บ้าน อันนี้มันเป็นอยู่นี่มันเป็นตะลูปหน่อยยายบลก็เลยถ่าย ยายบลก็เลยถ่ายอะไรเดี๋ยวจะแปะ ให้เบิ่งแปะให้พี่น้องเบิ่ง บางคนก็บ้าน ยายบอก
รูปตาลูนี่ตอนเพิ่นอายุ30กว่าปี อันนี้มีครอบครัวแล้วพี่น้อง สำหรับรูปนี้เป็น รูป แข่งรถนะคะ เป็นนักแข่งตอนนั้นอายุ20กว่าปีแล้วเว้าสู่ฟังเนาะก็เลยเอามาให้
ได้บอกเรื่องพ่อกับพ่อใหญ่ให้ฟังในพ่อกันแบบใดพ่อกันทางใด
FC เบิ่ง
<laughs> FC มา นี่บนเว้าจนนะ เว้าเรื่องว่าพ่อกับพ่อใหญ่จนเมื่อยแล้วล่ะพี่น้อง เจ๊กับภูเขามาใหม่ก็สิบ่ทันได้ยิน เราจะเบิ่ง บ่รู้เรื่องก็ถามมา นี่เบิ่งกับพ่อใหญ่พ้อกันบ่ได้ไปพ้ออยู่ในบาร์บ่ได้ไปพ้อในร้านอาหารบ่ได้ไปพ้อในร้านนวด คือหลายๆคู่ที่เพิ่นไปเที่ยวแล้วพ้อกันเนี่ย จะผลพ้อกันกับพ่อใหญ่อยู่ในเว็บไซต์เว็บหาคู่ ไทยคิวบิดพี่น้อง เนี่ยก็แชทหาคู่ในไทยคิวบิดยายบุญก็แชทหาคู่ในไทยคิวบิด หรือพอก่อน เพิ่นว่าเพิ่นเลื่อน หน้าโปรไฟล์ไทยคิวบิด เลื่อนไปเลื่อนมาไปพ้อ โปรไฟล์ยายบุญ ใช้เสื้อเหลืองเด้อ บนใช้เสื้อเหลือง พอเห็นสะดุดตาปึ๊กแล้วว่ะ พอจะเลื่อนไปฉันไปเห็นโปรไฟล์อยู่ฉันหยุดเบิ่งเลย สิ่งแรกที่ฉันเห็นคือรอยยิ้มกับดวงตา เขาว่า ฉันเห็นรอยยิ้มกับดวงตา ฉันก็เลยหยุดเบิ่ง หยุดเบิ่งแล้วฉันเลยชอบว่าฉันชอบ ฉันว่าผู้หญิงคนนี้ ยิ้มสวย แววตาเป็นตา เป็นคนใจดีเพิ่นว่า เซฮายเข้ามาทันที เซฮาย ฮัลโหลเข้ามาทันทีมากระเด้งมาหาเฮาแม่นบ่ มากระเด้งมาหาเฮาว่าผู้ใดทักข้อความผู้ใดทักหาเฮา ไอ้ข้อความในไทยคิวบิดมันกระเด้งมาหาเฮาว่า มิสเตอร์นี่ สนใจ ทักแชทมาหาเฮาส่งข้อความถึงคุณนี่ยังสินะ เฮาเข้าไปเบิ่ง เข้าไปเบิ่ง โปรไฟล์เราก็บ่ได้รอได้หยังเลยเพิ่นยังรู้นี่ ธรรมดาธรรมดาเฮาเข้าไปเบิ่ง เฮาก็เลยตอบฮัลโหลเรามา ตอบฮัลโหลเพิ่นมาเพิ่นก็พิมพ์ยาวไปอีกละพิมพ์ยาวว่า I like you ฉันชอบ you ฉันเห็นโปรไฟล์ you แล้วฉันถูกใจ มีช่องทางใดที่ฉันจะติดต่อกับ you ได้นอกจากไทยคิวบิดเพิ่นถามมาว่าซะ <laughs> เดี๋ยวผมก็เลยให้ เบอร์ WhatsApp ไป ช่องทางการติดต่อทาง WhatsApp เพราะว่าฝรั่งเขาจะเล่น WhatsApp ได้พี่น้อง บาดนี้ยายบนก็เลยให้ไปพอยายบนให้ไปปุ๊บแล้วก็ทักมาทางข้อความ WhatsApp แล้วก็ว่า you จำฉันได้บ่ ฉันมาจากประเทศ sweden ที่ฉันขอช่องทางการติดต่อเบอร์ WhatsApp you ว่าซั่น ยายบนก็ว่าอ๋อโอเค จำได้ว่าซั่น เพิ่นก็เลยขออนุญาตยายบน เดี๋ยว ฉันมีเวลาอยู่มีเวลาฉันขอ วิดีโอคอลคุยกับ you ได้บ่ เพิ่นถามมาว่าเถอะ <laughs> แล้วมันก็เลยตอบตกลง โอเค ดูสามารถ วิดีโอคอลหาฉันได้ หันหลังมื้อแรกที่เราโทรหายายบน วิดีโอคอลเปิดกล้องหายายบน อุ้มแมวให้เตเสะอยู่หั่นล่ะ ผมก็ยาวๆหัวก็ถึกๆเสื้อก็บ่นุ่ง โอ้ยพ่อใหญ่นี่คือผู้หายแท้น้อยายบนว่า กูสิคุยบ่น้อหั่นเด้ <laughs> มื้อแรก ที่เห็นกันนี่ ในวิดีโอคอล อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่เฮา ได้รู้จักกันได้คุยกัน ยายบนก็ไปไร่ไปนาไปเฮ็ดนาไปสามเขาไปลกหญ้าไปนาอยู่จั่งซั้นล่ะพี่น้อง คือตอนนั้นยายบนโสดนะพ่อใหญ่บิวตายแล้วยายบนกลับมาอยู่บ้านแล้วนะกลับมาอยู่โคราชแล้ว อยู่กับพ่อสองคนตอนนั้นลูกหลานบ่นั่นมาเถาะ หลานสองคนนี่ย้ายไปเข้าโรงเรียนกับพ่อเขาอยู่สมุทรปราการ แล้วลูกยายบน สองคนนี่ก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแล้วลูกสาวน่ะไปอยู่นำพ่อ ยายบนกลับขึ้นมาอยู่บ้านก็เลยอยู่กับพ่อสองคน เฮ็ดนาเลี้ยงหอยเลี้ยงกบเลี้ยงปลา อยู่แบบนั้นล่ะ พ่อใหญ่นี่ก็โทรไปก็ได้คุยกันก็เว้ากันนู่นนี่นั่น จนเดือน ตุลา โควิด มันซาแม่นบ่เขาก็เลยเปิด ประเทศ ประเทศไทยอ่ะแซนด์บ็อกซ์โควิดแซนด์บ็อกซ์ ให้คนเขาไปเที่ยวภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ บัดนี้พ่อใหญ่กูเตอร์ประเทศออสเตรียที่ยายบนเคยคบกับเรารู้จักกับเราอ่ะเป็นเหมือนกับว่าเป็นกิ๊กเก่าอ่ะนะ เป็นผู้ชายคนแรกที่รู้จักกับยายบนอยู่ป่าตองอ่ะ ยายบนสิเว้าให้ FC ฟังโดยจะไม่ปิดบังตั้งใดมานะคะ ยายบนคบฝรั่ง3คน กว่าจะมาถึงพ่อใหญ่ลู่นี่เนี่ย2คน3กับพ่อใหญ่ลู่นี่ ยายบนได้ไปอยู่ไปกินไปสัมผัสไป take care นู่นนี่นั่น แต่พ่อใหญ่เตอร์นี่ เราจะเป็นแค่ แบบ ผู้ชาย เขาเรียกว่าอะไร ค่ะเป็นจังยายบนกับ ถ้าเขาเอิ้นยายบนก็สิว่าเมียเซา หรือเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว พ่อใหญ่เตอร์นะเป็นผู้ชายคนแรก อยู่ด้วยกัน เดือนครึ่ง เราเอายายบนมาอยู่นำเดือนครึ่ง ยายบนได้ลาออกจากงานเลย ได้มาอยู่กับเราเดือนครึ่ง บัดนี้พอเรากลับไป ยายบนก็ ย้ายห้อง ย้ายห้อง ย้ายห้องมาอยู่บ่อนใหม่ มาอยู่บ่อนใหม่บัดนี้คือคบกับพ่อใหญ่เตอร์นี่ ไม่ได้แบบว่าคบกันแบบ ผัวเมียทั่วๆไปหรือว่า มีคำมั่นสัญญาว่าฉันจะดูแลเธอเธอจะดูแลฉัน take care กันไป บินไปบินมา ไม่ใช่แบบนั้นเด้พี่น้องแบบว่า เราอะมาแท้แต่ว่าในช่วงที่ เราบินกลับไปประเทศเราอะ เราบ่ได้ส่งเสียเราก็ต้องทำมาหากินเอง บัดนี้ยายบนก็พอเราบินกลับไปยายบนก็มาเฮ็ดงานแม่นบ่ก็เลยมาพ้อกับพ่อใหญ่บิว พ้อกับพ่อใหญ่บิวซึ่งพ่อใหญ่บิวก็เช่าอยู่อพาร์ตเมนต์โรงแรมใกล้ๆกันกับบ่อนยายบนอยู่ ก็เลยได้รู้จักกันกับเรา ก็เลยได้คุยกัน เราก็เลยชวนยายบนมาดูแลเรามาอยู่นำเรา ยายบนก็เลยตัดสินใจมาอยู่นำพ่อใหญ่บิว ในช่วงนั้นคือช่วงนั้นน่ะมันก็เป็นช่วงที่ หัวเลี้ยวหัวต่อเศรษฐกิจมันก็บ่ค่อยดีแล้วเฮาหนีออกจากบ้านไปแม่นบ่เฮาก็ต้องการ บ่อนเพิงพาคือว่าล่ะพี่น้อง ยายบนก็เลยตกลงไปอยู่กับพ่อใหญ่บิว เราก็ส่งเสียพ่อยายบนน่ะเดือนละ 3,000 กินอยู่เรา take care ให้ยายบนเอง take care เรื่องกินเรื่องที่อยู่ แต่ว่าเงิน ไม่มีให้ เงินบ่มีให้อยากได้อยู่ก็เฮ็ดงานเอาแต่บัดนี้เราก็เลยว่า มันลำบากการที่ไปเฮ็ดงานมันได้หน่อยยายบน ไปอยู่บาร์ อยู่ป่าตองเนี่ยอยู่ถนนบางลาเนี่ย ไปอยู่2 เดือนเด้อพี่น้องได้อยู่2 เดือน บ่กล้าออกแขก เว้าบ่เป็นสมัยนั้นเว้าบ่เป็นแล้วก็ บ่กล้า take care บ่กล้าไปออกแขก ไปเอิ้นเรียกลูกค้าเข้าร้านเป็น welcome ให้เขาถือป้ายเอิ้น welcome ให้เขา แขกสิเอาไปยายบนก็บ่กล้าไป แขกสิบาไฟไปนอนนำน่ะ ยายบนบ่กล้าไป ก็เลยบ่ได้ ก็ได้แต่แค่ดื่มได้เงินเดือน ได้ไปเฮ็ดอยู่แค่2 เดือนพ่อใหญ่บิวก็เลยให้ออกเพราะว่าเราก็ รับเฮามาดูแลเป็นตัวเป็นตนแล้วแม่นบ่ล่ะก็เลยออกจากงานตรงนั้นมา อยู่ดูแลกันนั่นล่ะบัดนี้ก็ยายบนก็ไปเฮ็ดอยากได้เงินเนาะอยากได้เงินเป็นของตัวเอง บ่ต้อง แบบว่ามีเงินเก็บเงินหยังนะยายบนก็ไปเฮ็ดงานเป็นพนักงานโรงแรมทำความสะอาด ทำความสะอาดก็ได้เงินเดือนเดือนละ12,000มานี่ ก็อยู่กันมาเรื่อยๆแหละจนยายบลได้ลาออกจาก โรงแรมก็มาเป็นพนักงานเป็นแม่บ้านทำความสะอาดสวนดูแลสวนให้กับเจ้เจ้าของบ้านที่ยายบลกับพ่อใหญ่บิวเช่าอยู่ ก็ดูแลกันมาจน2 ปี 3 ปี ก็เลยตกลงกันมาจะกลับมาอยู่บ้านมาดูแลพ่อมาเฮ็ดนาเฮ็ดหยังอยู่บ้านแล้วก็สิกลับมานำก็เลยไปเบิ่ง แล้วก็เลยมานำมาเบิ่งบ้านเบิ่งหยัง บัดนี้พอมาอยู่บ้าน กลับมาปีใหม่ มาคริสต์มาสมาปีใหม่กลับไปแล้วไปป่วย แล้วก็เลยเสีย หั่นละบัดนี้ก็อีบงก็เลย พ่อ เราตอนเราเสียช่วงโควิดเขาพอดีพี่น้อง บัดนี้ได้บนทำศพทำหยังเราเรียบร้อยแล้วการเฮ็ดศพก็มีปัญหาได้ยายบนก็บอกสู่ฟังหลายแล้วเนาะเรื่องปัญหาเรื่องเอาศพเรามาเฮ็ดเพราะว่ายายบนบ่ได้แต่งงาน จดทะเบียนสมรสถูกต้องแม่นบ่ก็มีปัญหาหลายอย่างอยู่ ต้องเดินเรื่องนู่นนี่นั่นนะถ้าผู้ใดอยากรู้เรื่องนี้เป็นเมียนอกสมรส ผัวตายอยู่ไทยมีปัญหาแบบใดผู้ใดอยากรู้ถามยายบนได้ ยายบนจัดการเลี้ยงศพเรียบร้อย พอ โควิดเบิดยายบนกลับมาเขาเปิดให้กลับต่างจังหวัดใดยายบนกลับมาอยู่บ้าน กลับมาอยู่บ้านเกือบปียายบนยังคอยมาเล่นเวฟหาครูจังมาพ้อ จังมาได้คุยกับพ่อใหญ่นี่ กับพ่อใหญ่รู้นี่ เป็นที่มาในการที่ว่าหูจักกันคุยกัน แรกๆรู้จักกันเพราะ เว็บหาคู่ไทยคิวบิดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังมา นัดเจอครั้งแรกแบบใดจังใด